บายดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆหม้องทุกๆบ่อน มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศยามกลางคืนของแคมของเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งที่มีไฟเปิดอยู่ก็สิเป็นฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยมืดๆนะ เป็นฝั่งมุกดาหารพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ อันนั้นก็สิเป็น เป็นฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเด้ อยู่ฝั่งนั้นสิมีไฟ ไฟฟ้าเลียบแคมน้ำของอันนี้สิเป็นฝั่งมุกดาหารพี่น้อง บรรยากาศตอนกลางคืนก็สิประมาณนี้แหละ นี่ มาเบิ่งมาชมนำกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นฝั่งลาวพี่น้องสิมีร้านค้าร้านขาย หลากหลายพอสมควร นี่พี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆก็สิประมาณนี้แหละ นี่ เรียบๆแคมของพี่น้อง นี่ฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยามแลงๆประมาณจักหกโมงครึ่งนี่แหละพี่น้อง นี่ ก็สิประมาณนี้แหละ เรียบๆแคมของของแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้อง ในบรรยากาศตอนแลงๆสิประมาณนี้แหละ อืม ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็สิมีร้านค้าร้านขายหลากหลายพอสมควรเด้ นี่ก็สิเป็นไข่ลูกเป็นฮอทดอกพี่น้อง แล้วก็มี จามใส่นำ นี่ เด้เรียบๆแคมของในยามแลงๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สิประมาณนี้แหละ แต่ฝั่งที่มีไฟเรียบๆนั่นน้ำนั่นก็สิเป็นฝั่งไทยพี่น้อง เอ้บรรยากาศก็มืดแรงพอสมควรเลยเด้ นะ นี่ ผู้คนเพิ่นก็สิลงมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนกายพี่น้อง นี่เด้ ก็สิประมาณนี้แหละร้านค้าร้านขายเรียบๆแคมน้ำ นี่เด้ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มืดๆพอสมควรแล้ว ฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งไทยพี่น้อง นี่บรรยากาศยามแลงๆของแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย นี่นะ ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อในเพิ่นก็สิมีร้านค้าร้านขายหลากหลายสมควร นี่ ฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งมุกดาหารพี่น้องมืดๆเห็นแต่แสงไฟอะ อาจสิมีเสียงแทรกซ้อนแหน่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ กลางเว็นเราก็บ่มีเวลาลงมาพี่น้อง นะ ถ้ามื้อใดมีเวลาเราก็สิลงมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งตอนกลางเว็นเด้อพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศยามแลงพี่น้อง อันนี้ก็สิเรียบๆแถวแคมป์ของนั่นแหละ มันมืดเลยพี่น้องเอ้ยลงไปถ่ายแคมป์น้ำมันก็บ่เห็น นี่ อันนี้หาเฮาสิถ่ายแต่เรียบๆมันซื่อๆนี่ มืดพอสมควร นี่สร้างยังยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ทัน นี่พาเลาะ เอออันนั้นก็สิเป็นบรรยากาศ ฝั่งไทยพี่น้องก็ได้เห็นแต่แสงไฟเพิ่นนี่ อาจสิมีเสียงแทรกซ้อนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่พี่น้องบรรยากาศแถวแคมป์ของลมพัดเย็นสบายพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้คนเพิ่นมานั่ง พักผ่อนหย่อนกายนะ อากาศก็เย็นดี นี่ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนะ อันนี้สิเป็นฝั่งสะหวันนะเขตเราเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แต่ที่แนมเห็นแสงไฟมันเป็นฝั่งมุกดาหารมันมืดเลยพี่น้องนี่ อะ นี่ก็สิมีแต่ร้านค้าร้านขายหลากหลายพอสมควรเด้ นี่ตอนนี้เราก็วนขึ้นมาแล้วพี่น้องเพราะว่าอยู่แคมป์ของมันมืด นี่เราก็วนขึ้นมาแล้ว นี่เราก็ขี่เลาะ รอบๆตัวเมืองแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศยามแลงๆก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องรถรางก็สิบ่ค่อยหลายปานใด
ก่อนจะเข้าเบิ่งเนาะ
นี่ ประมาณนี้แหละ รถรางก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องบ่คือประเทศไทยประเทศไทยสิหลายแรง
ประเทศไทยน่ะหลายอยู่
เออนี่ๆๆก็สิประมาณนี้แหละ หลังจากที่เราวนขึ้นมาจากแคมป์ของแล้วพี่น้องเอ้ยอาจสิมีเสียงแทรกซ้อนแหน่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้ บรรยากาศยามกลางคืนก็ดีสิประมาณนี้แหละ นี่ นี่ร้านค้าร้านขายก็หลากหลายพอสมควรเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้หลังจากที่เราวนขึ้นมาจากแคมป์ของหั้นแหละ นี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ ร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้าก็มีหลากหลายสมควร อันนี้สิเป็นตัวเมืองแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ เป็นภาพตอนกลางคืนพี่น้อง อาจสิบ่จ้าบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ข้างหน้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่เด้ ประมาณนี้แหละ อันนี้มันอยู่กลางเมืองพี่น้องก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่า ประมาณนี้แหละพี่น้อง ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเบื่อเด้อพี่น้อง ตอนกลางเว็นเราก็บ่มีเวลาหรอกพี่น้องเอ้ย มัวแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สิประมาณนี้แหละ
ไม่ใช่
ให้เข้ากล้องให้เจ้า
ไม่ใช่ลูกเราจริง
ฮะ
ลูกเราจริง
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้ นี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายสบายดี